สวัสดีค่ะ เจนนี่ เจนนิเฟอร์ โรเบิร์ตนะคะ
นี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ตอนนี้ 24 ปีค่ะ
24 ปี หน้าตาคุ้นๆนะทำอะไรมาบ้าง
ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็มีละครเรื่องกำไลมาศนะคะ แล้วก็น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ค่ะ
อืมเห็นหน้าแบบนี้เขาบอกว่าเข้าวงการตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่ย
ความจริงเข้าตั้งแต่10นิดๆได้ค่ะ แล้วก็ถ่ายแบบโฆษณาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
เจนนี่ไหนเล่าเรื่องราวความเป็นตัวเองของหนูมาดิในวัยเด็กมีอะไรแบบ activity สนุกสนุกไหมอยากรู้ว่าเอาตัวตนเจนนี่เป็นยังไงอย่างนี้ดีกว่านิสัยก่อน
ตัวตนเหรอคะตอนเด็กๆจะแบบชอบอยู่บ้านเงียบๆคือที่บ้านเลี้ยงหมานะคะหนูก็จะอยู่กับหมาเลี้ยงหมา
อืม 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 อืม
ไม่ค่อยออกไปเล่นกับเพื่อนเพราะว่าแม่ก็บอกออกไปเล่นกับเพื่อนน่ะหนูก็ไม่ค่อยชอบอยู่บ้าน
อืม อืม ชอบอยู่บ้าน
แต่พอโตมานะคะชอบเล่นกิจกรรมมากพวกแบบกิจกรรม
อืม
adventure หรือแบบการเดินเขาหรือว่ากีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยหนูชอบมากเลยค่ะ
หน้าสวยแบบนี้แต่ชอบ adventure
ใช่ค่ะ
แล้วชอบอะไรมากที่สุด
เซิร์ฟค่ะ
surf
แล้วก็ windsurf ค่ะ
อันนี้คือไปเรียนมาหรือว่าไปเล่นมาอย่างเดียว
คือตอนแรกไปเริ่มเรียน windsurf ก่อนค่ะแล้วก็รู้สึกว่าชอบ
อ่า อืม อือหือ
แต่เราอะอยากเรียน surf ตั้งนานแต่ไม่มีโอกาส เพราะว่ามันต้องรอคลื่นรอแบบเพื่อนพร้อมอะไรเงี้ยไม่มีโอกาส
อืม อืม
แต่พอเขาจัด camping หนูก็เริ่มไป พอไปแล้วก็รู้สึกว่าชอบมาก surf มันแบบปลดปล่อยอะ
มันได้ออกเต็มที่ได้เหงื่อได้ออกกำลังกายทุก่ส่วน
ใช ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วนอกจาก surf แล้วคือทำอะไรได้บ้างอีกคะ
surf เหรอคะก็มียิงปืนนะคะมี kitesurf ก็เล่นนะคะ
อืม
windsurf ก็เล่นแล้วก็มีกีฬาเจ็ตสกีมี
อ่าฮะ อือหือ อืม
พวกกีฬาแบบ adventure ค่ะต่างๆอะไรเงี้ยค่ะพวกแบบไปเดินเขาก็ไป
อืม ก็คือเป็นแนวนี้ แปลว่านิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ใช่แบบหวานเหมือนหน้าถูกไหม
ความจริงก็ไม่ค่อยหวานค่ะ
ไม่ค่อยหวาน
ใช่
แล้วได้ข่าวว่าแอบไปส่องมารู้สึกว่าหนูเหมือนเคยทำชอบทำขนมด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อขนมอะไรบ้างยังไง
คือ ความจริงอะแรกเริ่มก่อนคือทำอาหารค่ะแต่เราไม่ถูกแบบจริตกับขนมหวานอะไรเงี้ยขนมหวานจริงๆคือเพิ่งเริ่มทำตอนพักหลังค่ะ
อืม อืม อือหือ
แล้วก็รู้สึกว่าเออโอเคมันก็ดีนะมัน
มันก็สวยดีอะสนุกดีอ่า
ก็สนุกดีใช่สนุกดีแต่จริงๆชอบทำอาหารมากกว่าค่ะ
อ๋อ ชอบอาหารมากกว่าแล้วคือไปเรียนมาหรือว่าไงอาหาร
ใช่ อาหารนี่คือคุณแม่เปิดร้านอาหารค่ะเราซึมซับจากคุณแม่คุณยายเขาจะสอนมาเรื่อยๆแล้วเราก็แบบสนุกกับมันทำกับมันเรียนรู้มาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม อืมอืม
ใช่
อันนี้เจนนี่เป็นลูกครึ่งอะไรนะ
ไทยอเมริกาค่ะ
ไทยอเมริกาก็คือถือสองสัญชาติ
ใช่ค่ะ
ก็คือไปไหนได้ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างโควิดช่วงที่ผ่านมานี่คือยังไงคะของเรากิจกรรม
คือช่วงโควิดที่ผ่านมานี้ก็มันเป็นระยะการกักตัวใช่ไหมคะเราก็จะไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรมากมายเราก็จะอยู่บ้านแต่หนูว่าลองหมดแล้วนะทั้งแบบเต้นใน
อืม อืม
TikTok แล้วก็ปลูกต้นไม้นะทำหมดแล้วล้มเหลวค่ะ
อ่า อ่าฮะ ล้มเหลวไม่ได้เราไม่ได้แล้วสิ่งที่ชอบจริงๆตอนเนี้ยวาดฝันแล้วตอนเนี้ยเราอยากจะทำอะไรต่อไป
<laughs> ใช่ สิ่งที่ชอบจริงๆเราชอบมากๆคือการแสดงแล้วก็
อืม
ยังคงการเล่นกีฬาไปเรื่อยๆเพราะหนูค่อนข้างชอบกีฬาทางน้ำมากค่ะ
อืมเป็นคนแนว sporty การทำน้ำอันนี้เกิดธาตุน้ำหรือเปล่า
ใช่ เปล่าค่ะ
เกิดธาตุอะไรเอ่ย
<laughs> น่าจะธาตุดินนะคะ
ธาตุดินนะไหน
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นคนชอบยิงปืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือมีความผูกพันเกี่ยวกับปืนเหรอหรือยังไง
เปล่าค่ะคือ เริ่มแรกคือเล่นเกมค่ะแล้วแบบเล่นเกมพวกแบบยิงปืนใช่อะไรอย่างเงี้ยในเพลย์ค่ะ
อืม เล่นเกมเป็นเกมกดที่เขาเล่นกันอ่ อ่าฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็เลยแบบซื้อปืนแบบปืนของเล่นนะคะบี
ชอบบูแอคชั่นอืม
ถือเลย
บีกันมา
อ่าฮะ
ถือเลย
โอเค
อ่าฮะ
เอามาโชว์เลยนะ
ยกมาเลย
อ๋อโชว์
คะ
นี่ขอชม
อะไร เขามีของของเขามาให้ชมเลย
ความจริงมีหลายอันมากค่ะสไนก็มีนะคะแต่ว่าไม่ได้ขนมา
อ่าฮะอ่า
นี่ค่ะมันจะหนักแล้วเป็นแบบอัดแก๊ส
อ่าฮะ ไหนลองเจนนี่ลองอธิบายชิ้นส่วนปืนนิดนึงว่ามันใช้ยังไงอะไรยังไง
ไม่มีอะไรมากค่ะปืนมันก็จะเป็นแบบอันนี้ปืนแล้วก็ที่ใส่ลูกนะคะแล้วก็จะใส่ปุ๊บไปอย่างนี้
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วปืนอ่ะมันชักเวลาชักอันนี้ไม่มีลูกนะคะถ้ามีลูกอ่ะมันจะไม่ดีดออก
อ๋อ
ถ้ามันไม่มีลูกมันจะเป็นแบบค้างอย่างนี้เราต้องคอยกดออก
อ๋อ
ยิงมันก็จะดังดังมากเพราะว่าอัดแก๊สแต่มันก็ไม่ดังเท่าไหร่ค่ะอยากลองไหมคะ
ดังมาก อืม ไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะก็แค่นี้ค่ะ
<laughs> ประมาณนี้
ใช่
อันนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาจำไม่ได้แล้วค่ะขอแม่
อ๋อขอแม่อ๋อขอแม่มา
<laughs> ให้แม่ไปซื้อให้ค่ะแม่ก็เลยซื้อ
อันนี้คือเป็นปืนบีบีกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่มีลูกจริงอ๋อมาลอง test บทหนังดูรู้สึกยังไงบ้างมันเหมาะกับหนูมันตรงกับหนูไหม
ความจริงตรงเรื่องปืนนะคะ
อือหือ
เรื่องรถหนูเคยแบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับรถด้วยก็ไม่ยากค่ะแต่ที่ตรงมากคือปืนค่ะเพราะว่าเราชอบแบบเล่นยิงปืน
อืม อืม ปืน เรื่องรถนี่มีประสบการณ์ยังไงเอ่ย
คือเคยถ่ายละครที่ต้องขับพวกบิ๊กไบค์หรือรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ขับบีไบค์ได้ด้วยอ๋อ
ค่ะเขาสอน
อือหือ
คร่าวๆเราก็เคยแบบพอเหมือนมันจะเข้าฉากมันก็ต้องแบบไปเรียนคร่าวๆแล้วก็
ไปลองอ่ะฮะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากอ๋อก็คือสนใจทางด้านนี้อีกนิดนึงนี่หนูจะเป็นผู้ชายแล้วนะ
สนใจ
<laughs> ครบวงจรมาก
เหมือนแม่บอกว่าไม่เหมือนได้ลูกสาวอะได้ลูกชายค่ะเพราะว่า
อันนี้ได้ลูกคนเดียวไหมหรือว่า
ลูกคนเดียวค่ะ
ลูกคนเดียวด้วยเก่งครบด้านขนาดนี้อ่ะแล้ววันนี้พออ่านบทแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ่านบทรู้สึกว่าตัวละครมีความสนุกมากนะคะแล้วก็รู้สึกสนใจยิ่งอ่านแล้วก็ยิ่งแบบอยากเล่นอยากเล่นเพราะว่าเหมือนเห็นคร่าวๆในแบบบทหรือคำพูดบางคำพูดเนี่ยมันน่ารักอะค่ะ
อือหือ อืม อืม อืม
แบบดูแบบแสบๆนิดนึง
แสบๆก็คือตรงกับบทอยากชอบเลย
ชอบค่ะชอบมากค่ะ
ชอบเลยเออมีทุกรสในเรื่องมันจะรสประมาณไหนรสชาติของหนังเรื่องนี้เป็นยังไง
ก็น่าจะครบรสนะคะมีสนุกแล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ
อ่าฮะ มี comedy ด้วย
ใช่แอคชั่น
ถามนิดนึงไหนตอนวัยเด็กหนูมีวีรกรรมอะไรที่แบบโดดเด่นไหมแสบๆมีไหม
ตอนวัยเด็กก็ จะอารมณ์เหมือนหนูอาจจะดื้อดื้อนิดหน่อยค่ะแม่ก็จะบอกว่าแบบแอบดื้อนิดนึงนะซนไม่เหมือนผู้หญิงค่ะเหมือนผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วคุณแม่แบบแต่งงานใหม่ก็มีพ่อใหม่มาใช่ไหมคะเขาก็จะชอบ
อืม บู๊เลย
คือคุณพ่อเขาก็ชอบแบบว่า ชอบแหย่เรานิดๆหน่อยๆค่ะเวลาเราแบบนั่งกินข้าวอยู่กับแม่พ่อเขาก็จะเข้ามาแล้วก็บอก
อ่า
เธอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบไม่แม่หนู
อ่า
แม่ของหนูอะไรอย่างเงี้ยห่วงห่วงค่ะแล้วก็เขาก็จะชอบแหย่นู่นนี่นั่นเวลาแล้วแบบเหมือนเขาทำอะไรให้เรารู้สึกแบบ
อ๋อหวงอ่า
หนูไปปล่อยยางรถเขา
อ่า
<laughs> ปล่อยยางรถเขาแล้วหนูก็เดินขึ้นบ้านแแล้วพอเขารู้อย่างเงี้ยแม่ก็แบบว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะดื้อไปปล่อยยางรถเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะกัดกับเขา แต่ในชีวิตจริงคือรักกันนะคะไม่ได้แบบว่าโกรธเกลียดกันหรืออะไรแค่แบบว่าดื้อ
อ๋อ อ่า อันนี้เหตุการณ์นี้ประมาณอายุตั้งไหร่
มหนึ่งค่ะ <laughs> มหนึ่งค่ะดื้อใช่แสบค่ะแสบ
มหนึ่ง เขาเริ่มแสบเหมือนกันนะเริ่มแสบ เออแล้ววิเออ
คือจะเป็นคนที่ห่วงแม่มากเวลาที่แบบว่าเห็นคือแบบกลัวแม่ไม่รักอะไรมีคือหนูว่าไม่มีพี่น้องเป็นลูกคนเดียวแล้วแบบว่า
อืม อืมอ๋อใช่ใช่ใช่
เราแบบอยากได้ความรักแบบเต็มที่ห้ามใครมาแย่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเค แล้วอย่างที่บอกว่าเคยไปเมืองนอกบ่อยๆวีรกรรมในเมืองนอกมีอะไรแบบสนุกสนุกตอนเข้าประเทศแต่ละประเทศไหมมีอะไรอยากเล่าไหม
ใน หนูอ่ะมีแบบ นิดนึงกับเกาหลีนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อ่า อ่า
แล้วหนูอ่ะอยากกินข้าวยำมากแบบหนูก็บอกว่าอันนี้นะอันนี้นะเขาบอกโอเคโอเค
อ่า ชี้อ่า
บอกว่า pork or beef
อ่า
เขา ไม่เข้าใจไม่เข้าใจหนูก็เลยเปิดรูปหมูอันนี้นะเขาบอกโอเคโอเคแล้วตอนนั้นหนูหิวมากหนูเดินแบบเดินแล้วอยากกินโมโหหิว
อ่า โอเค เออ โมโหหิวด้วย
ข้าวมา
อ่า
หาหมูไม่เจอมีแต่ผักเป็นแบบเป็นข้าวกับผักอะค่ะแล้วหนูบอกว่า
เดี๋ยวจะบอก ออร์แกนิกหมูชั้นเออ
มันไม่มีหมูให้กินอยากกินมากแล้วก็แบบกินไปน้ำตาก็ไหลคือหิว
เออ เออ สื่อสารไม่ได้เข้าใจเข้าใจเข้าใจเกาหลี แล้วเออ
เกาหลีคือแบบว่าหนูก็จะไม่มาเกาหลีอีกแล้วหิวอยากกินหมูไม่ได้กินหมูเลย
เออ กลับมาได้ยังไงวะเอ่ย
เข้าวงการนะคะเริ่มแรกนี่ก็คือ มีแบบเอเจนซี่เขาตามเรียก cast ค่ะเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เขาแบบตามมา cast แล้วตอนนั้น ติดต่อมาหลายครั้งมากค่ะแล้วคุณแม่แบบ ไม่กลัวกลัวลูกแบบถูกหลอก
ถูกหลอกอืม
เพราะว่าแบบตอนนั้นก็เหมือนจะไปเรียนอยู่ที่สระบุรีด้วยค่ะคืออยู่กรุงเทพก่อนนะคะแล้วก็ไปสระบุรีแล้วคุณแม่แบบว่าค่อนข้างแบบว่าไม่กลัวลูกถูกหลอกกลัวอะไรเงี้ยสี่ครั้ง ไม่ให้ไปจนเขาโทรมารอบที่ห้าบอกว่าขอเถอะลองมาดูที่บริษัทดูแบบระบบทุกอย่างว่าเราแบบไม่ได้มาหลอกคุณนะอะไรเงี้ยก็เข้าไปค่ะก็ พอเข้าไปก็รู้สึกว่าเริ่มโอเคอะค่ะก็เริ่มแบบ cast โฆษณาวิ่ง cast นะคะวิ่ง cast แล้วก็พอเริ่มได้มาตอนแรกก็คิดว่าจะขำๆค่ะเรียนแล้วก็แบบโอเคว่างเสาร์อาทิตย์ก็มา cast อะไรอย่างเงี้ยถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันเริ่มแบบได้แล้วก็คือแบบรู้สึกว่า
อืม
ต้องเริ่มจริงจังกับมัน
อืม
ก็เลยย้ายกลับมาเรียนที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสเรียน acting บ้างอะไรบ้าง
มีค่ะมีโอกาสเรียน acting
อืม แล้วตอนนี้รู้สึกว่าชอบมันจริงจังแล้วหรือว่ายังไง
คือหนูรู้สึกมาสักพักใหญ่ว่าหนูชอบค่ะ
อืม
ชอบมากเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่หนูแบบรู้สึกว่าหนูแบบอยากพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนเก่งแต่แรก
อืม
เราต้องเรียนรู้โดยการแบบหนูก็ไปเรียนบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์ไปเรียนเองเลยค่ะแอดเข้าไปเรียนเองแล้วก็มาเรียน acting
อืม
มีไปเรียนกับของที่สถาบันครูเงาะด้วยค่ะ
อืมอืม
ใช่คือเรียนเสริมเองถ้ามีเวลาก็คือจะลงคือหนูไม่อยากจะปล่อยตัวเองว่างหนูคิดว่า เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบการแสดงหรืออะไรนะคะแบบกิจกรรมอะไรเงี้ยเราควรแบบไปเจอคนใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้มันไปเรื่อยๆค่ะเลยเป็นสาเหตุที่มีกิจกรรมเยอะด้วย
เขาบอกว่าหนูเคยเล่นละครมาแล้วพี่อยากจะถามว่าละครกับหนังในมุมมองหนูแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
คือละครเนี่ยเขา หนังกับละครมีความแตกต่างกันค่ะหนังจะมีความเรียวกว่าแบบว่าเพราะด้วยภาพใหญ่ทุกอย่างเวลาคนเข้าไปดูในโรงหนังเนี่ยเขาก็จะแบบเห็น reaction เล็กๆคือเขาก็จะสังเกตได้คือเราต้องมองไปที่จอค่ะคือไม่ว่าเราจะเล่นอะไรหรือแสดงอะไรมันต้องเป็นแบบ real จริงๆแต่อย่างละคร กลุ่มคนที่ดูละครก็มีแบบดูกับถ้าแบบบางทีแม่ค้าดูละครเปิดไว้อะมันต้องมีความแบบ ใหญ่กว่าหนังนิดหน่อยอะค่ะ
อืม
โฆษณาก็เหมือนกันค่ะถ้าเป็นโฆษณาก็คือจะใหญ่กว่าละครแต่หนังมันจะมีความแบบ
อืม
real แบบ
ต้องตั้งใจดูอืม
ลึก ใช่ มันจะเล่นแบบใหญ่หรือเล่นไม่จริงไม่ได้มันต้องเป็นแบบ real จริงๆค่ะ
แล้วตอนนี้คือน่าจะมีโอกาสได้เล่นหนังเรื่องแรกถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็พออ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบ
ชอบค่ะชอบมากก็ฝากติดตามภาพยนตร์นะคะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเจนนี่นะคะ สนุกแน่นอนนะคะบท รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังนะคะแล้วก็ฝากช่องทาง Instagram ด้วยนะคะ jarali.ora ค่ะแล้วก็ Facebook นะคะที่เพจ Jaraliora ค่ะ JARALIORA ค่ะก็อีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะกำลังจะทำบล็อกส่วนตัวนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ